อ๋อหัวจูหาย
นายหัวจู่ครับ
นี่ไง
นี่ไข่
ไข่2เม็ดครบแน่นอนไข่2เม็ดใช่ป่ะ
ไอ้ยะ
ไม่ใช่ทองแดงนะอย่างแรก
อ๋อ
ไม่คุณแม่เขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นไข่ลูกเลย
ถ้าไข่ นี่เห็นยังเนี่ย
เห็นเลยเต็มเต็ม
นี่หัวจูเห็นไหมหัวอ้วนๆเนี่ย
อืม
นะ ดูหัวใจเต้น
เป็นหัวใจเขาใช่ไหมคะที่ดำๆ
ใช่
เหมือนกราฟมันสูงขึ้นเพราะตอนเล็กๆเขายังถี่
ดูความถี่165 ครั้งต่อนาที
อืม
เนี่ย มีเครื่องมานับจากนี้ตอนนี้
อ๋อ
เป็นปกติต้องเกิน140ขึ้นไป ก็เอาหัวลง หัวอยู่นี่
นี่หัวเขาประมาณกี่นิ้วอะคะ
หัวเขาเหรอกว้าง 8.56 เซน
นี่คือ
ตอนนี้ลูกหนัก 1,948
12 โล
12 โลนะ เอา2 โลแล้วกันแล้ว2 โลเนี่ยไซส์มันกับ32 สัปดาห์ก็คือดูท้องตัวไม่เล็กนะตัวปกติดี อันนี้มัน32ไงวัดดูก็ได้32ก็คือถึงแม้แม่หนักขึ้นน้อยนะมันก็ยังมี
ยังโตอยู่
สะสมของแม่อยู่เดิมมันใช้ได้
นั่นน่ะดูดไปให้หมดดูดไปให้หมด
ก็คือ ไซส์ของเด็กก็ยังโอเคนะดูดินี่หน้า อันนี้คือเราดูงี้นะเราเห็นสิ่งที่เราเห็นน่ะสิ่งที่เห็นคือเห็นว่าปากไม่แหว่งใช่ไหม แต่เพดานโหว่มองไม่เห็นนะมันไม่บอกได้ทุกอย่าง หัวใจเห็นเต้นงี้นะ แต่ว่าลิ้นหัวใจข้างในไหลแหลเนี่ยมันเล็กนิดๆเล็กๆอย่างงี้นะเราก็ไม่สามารถบอกว่ามันรั่วไม่รั่วนะคือดูได้บางอย่างดูได้ไม่ได้บางอย่าง บอกว่าเป็นผู้ชายแน่นอนนะแบบนี้นะเห็นไหมผู้ชายไข่เห็นจูป่ะ ก็ไม่ได้บอกว่ามันตุ๊ดเหมือนจะให้มันตุ๊ด ก็บอกไม่ได้อีกใช่ไหม
อืม หมอต๊อบไข่ชัดๆอีกทีได้ไหมครับ โบ๊ะ
ดูก้นอย่างนี้นะเห็นดูก้นป่ะ แต่ก็บอกไม่ได้ว่ารูตันไม่ตันแต่เห็นว่ารูอย่างนี้
อืม
ก็คือว่ามันไม่ได้บอกได้ทุกอย่างแล้วจะบอกได้รวมแล้วเนี่ย 56% ของทั้งหมด ไม่บอกได้ทุกโรค หน้าตาอย่างนี้ ดูเหมือนใจ
มีดั้งอันเนี้ย
ขาก็